แนะนำเวย์โปรตีนหน่อยค่ะ ตอนนี้ร่างผอมบางลงละ แต่ไม่มีกล้ามเนื้อเลยนะครับ อันนี้นะผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยแล้วกันนะ เวลาเราจะกินเวย์โปรตีนนะครับ เราต้องดูอย่างแรกเลยคืออะไรรู้ไหมครับ คือเราขาดเท่าไหร่นะครับ เราขาดเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเนี่ยอย่างคำถามนี้นะครับ อ่า คุณสุกัญญานะสำหรับคำถามนี้นะครับ เขาน่าจะเป็นคนออกกำลังกาย เพราะเขาบอกว่าเขาเริ่มผอมบางแล้ว เริ่มผอมบางแล้ว แต่ไม่มีกล้ามเนื้อ อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ แสดงว่าเป็นคนออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นนะครับ คนออกกำลังกายเนี่ยสามารถรับโปรตีนต่อวันได้ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ เท่าของน้ำหนักตัว หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราดูก่อนว่าวันหนึ่งอ่ะเรากินถึงหรือเปล่า กินโปรตีนพอหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่พอนะครับ ถ้าเกิดไม่พอขาดสักขีดสองขีด แล้วก็อาจจะกินโปรตีนเสริมได้สักสกู๊ปสองสกู๊ปแบบนี้เพื่อให้พอได้นะครับ ซึ่งเวย์โปรตีนจะเลือกแบบไหนก็ดูครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อ ก็ควรจะกินจากเวย์โปรตีน อ่า isolate concentrate อะไรก็แล้วแต่อะไรก็ว่าไป เพราะว่าพวกนี้มันมาจากเนื้อสัตว์ มันมาจากสัตว์นะครับ มันเป็น process จากสัตว์ ซึ่งโปรตีนพวกนี้มันจะมีกรดอะมิโนที่ร่างกายจำเป็นต้องการได้รับในการสร้าง อ่า สร้างกล้ามเนื้อ ซึ่งโปรตีนจากพืชมันไม่มี แล้วก็ไม่มีจากอาหารอย่างอื่นนอกจากจากเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็เวย์โปรตีน เราควรจะกินแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป้าหมายคือ เฮ้ย พี่หนูอยากจะแบบ lean ลงอ่ะ อยากจะ lean ลงนะครับ อยากจะอยู่ท้อง เพราะว่าเป็นคนหิวบ่อย หิวง่าย กินจุกจิกเยอะมากเลย ก็ควรไปเลือกเป็น plant-based หรือว่า soy protein พวกนี้ทำให้เราอยู่ท้องได้นานยิ่งขึ้นนะครับ เราควรจะเลือกเวย์ เลือกอ่าอาหารเสริมแบบนี้ให้มันถูกต้องกับเป้าหมายของเราว่าเราต้องการแบบไหน ต้องการยังไงบ้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมฝากไว้ให้แถมสำหรับน้องๆผู้ชายนะครับ หนุ่มๆที่รู้สึกว่า ตัวเล็กมากเลยพี่ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน มันมีอยู่แบบหนึ่งครับ เขาเรียกว่า mass gainer mass gainer พวกนี้มันก็คือเวย์โปรตีนผสมกับคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตที่เขาเอามาผสมคืออะไร มอลโตเดกติน พวกนี้นะครับ มันจะคือคาร์โบไฮเดรตแบบ pure ๆอ่ะ แทบจะตักมาช้อนหนึ่งสามสิบกรัม แทบจะเทียบเท่ากับคาร์โบไฮเดรต pure ๆสามสิบกรัมเลยแบบนี้ มันจะสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ ช่วยเพิ่มน้ำหนักได้ แต่ข้อควรระวังในการกินพวก mass gainer หรือว่าเอามอลโตเดกตินเนี่ยมาผสมกับเวย์กินเนี่ย คือมันสามารถดูดซึมได้ไวมากๆ ซึ่งถ้าเราเป็นคนไม่ออกกำลังกาย หรือออกกำลังกายไม่ถึงไม่ดีพอ เวลาเรากินอะไรพวกนี้เข้าไป มันมีโอกาสจะลงพุงได้ หรือน้ำหนักพุ่งแบบพุ่งทะยานเสียดฟ้าแบบเอาไม่อยู่เลย สามารถเป็นแบบนั้นได้ อันนี้คือข้อสังเกตนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้สำหรับน้องๆผู้ชายที่แบบ เฮ้ย กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะพี่ ลองหา mass gainer กิน หรือไม่ก็หามอนโตเดกตินมาผสมกับเวย์กินนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยผมมีคลิปใหม่มาลงแล้วก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะ ในวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็มาตามกันได้นะครับ มีคำถามก็ถามสดตอบสดในไลน์ได้เลย แล้วก็ตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับ สิ่งที่ได้ในคอร์สเลยคือ หนึ่ง โปรแกรมอาหารส่วนบุคคล อยากจะ lean อยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อ อยากจะมีเป้าหมายแก้ skinny fat yo-yo effect น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลง แก้ได้หมดนะครับ ผมดูแลให้หมดตลอด สาม เดือนแบบ หนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ อาหารกินยังไงบ้างผมคำนวณให้หมด กินข้าวนอกบ้านได้กินในบ้านได้ไม่ต้องคำนวณแคลอรี่ ผมคำนวณเป็นน้ำหนักของอาหารที่กินได้แบบง่ายๆนะครับ ส่วนที่สองนะครับเป็นโปรแกรมออกกำลังกายต้องออกกำลังกายแบบไหน อยู่บ้านทำยังไง อยู่ยิมทำยังไง อยู่คอนโดต้องทำแบบไหนนะครับ สอนหมดแบบละเอียดนะครับ ส่วนที่สามนะครับเป็นโปรแกรม cardio ครับ กี่นาทีหัวใจเต้นเท่าไหร่ เทคนิคอะไรใส่เพิ่มลงไปได้ไหม ใส่ลงไปแบบให้มันถึงเป้าหมายนะครับ ผมสอนหมดในไลน์ส่วนตัวของผมแบบ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แบบ private เลยนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดติดตามให้หน่อยครับ จะไปถึง สองแสน sub ครับ